มีชีวิตบั้นปลายที่ลำบากมากเราไม่ต้องไปทำอะไร ถ้ารัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตยตั้งรัฐบาลได้นะไม่จำเป็นต้องมีโจทย์ว่าจะเช็คบิลพลเอกประยุทธ์ยังไงขอเพียงแต่ให้กลไกต่างๆที่มีหน้าที่ตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลทำเรื่องอย่างตรงไปตรงมาพลเอกประยุทธ์ก็จะมีชีวิตในบั้นปลาย ที่ลำบากมากแน่ๆแต่ว่าถ้าจะรอดเอาตัวรอดได้ก็อาจจะเนื่องจากกลไกเหล่านั้น มาจากการแต่งตั้งสรรหาและแต่งตั้งรับรอง โดยกลไกที่พลเอกประยุทธ์ได้สร้างขึ้นไว้เองเท่านั้นถ้าว่าตามเนื้อผ้าว่าตามตรงผม มั่นใจว่าพลเอกประยุทธ์ ถ้าพลเอกประยุทธ์ยังจะเป็นรัฐบาลอีกเขาต้องเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยใช่ไหมครับที่ไม่เป็นที่ยอมรับของประชาชนเลยเขาก็บริหารประเทศไม่ได้หรอก แต่ว่าถ้าเขาจะดึงดันเป็นจริงๆเราก็ต้องให้มี ฝ่ายค้านเสียงข้างมากในสภาผู้แทนนั่นแหละ แล้วก็ก็เขาก็เหมือน จะบีบ ก็ตายจะคลายก็รอดนะเพราะว่าอภิปรายเมื่อไหร่เขาก็ล้มล้มเมื่อนั้น แต่นั้นมันไม่ใช่เรื่องเรื่องเรื่อง มันก็เป็นเรื่อง อ่า มันคงไม่คงไม่ใช่ ซีนาริโอสำคัญที่จะที่จะเกิดขึ้น ส่วนแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับพลเอกประยุทธ์ ผมว่ารัฐบาล รัฐบาลถ้ารัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตยตั้งรัฐบาลได้นะ ไม่จำเป็นต้องมีโจทย์ว่าจะเช็คบิลพลเอกประยุทธ์ยังไง ขอเพียงแต่ให้กลไกต่างๆ ที่มีหน้าที่ตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล ทำเรื่องอย่างตรงไปตรงมา พลเอกประยุทธ์ก็จะมีชีวิตในบั้นปลาย ที่ลำบากมาก แน่ๆแต่ว่าถ้าจะรอดเอาตัวรอดได้ก็อาจจะเนื่องจากกลไกเหล่านั้น มาจากการแต่งตั้งสรรหาและแต่งตั้งรับรอง โดยกลไกที่พลเอกประยุทธ์ได้สร้างขึ้นไว้เอง เท่านั้น ถ้าว่าตามเนื้อผ้าว่าตามตรงผม มั่นใจว่าพลเอกประยุทธ์ จะ มีชีวิตบั้นปลายที่ลำบากมาก เราไม่ต้องไปทำอะไร ด่านสวก็ก็โหดโหดมากความจริงก็คือ จะตั้งได้หรือไม่ได้มัน ก็ขึ้นกับสวนั่นแหละ ถ้าสวไม่มายกมือมันไม่มีสูตรที่พรรคการเมืองจะมารวมกันแล้วให้ได้ สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียง เวลานี้ไม่มีสูตร ไม่มีสูตรที่เป็นมงคล ถ้าเป็นใช้เป็นภาษาบาลีหน่อยเรียกไม่มีมงคลละสูตร คือสูตรที่มันทำแล้วจะดีหมายตั้งรัฐบาลได้แล้วมันจะดีเนี่ย ไม่มี นะที่ให้พรรคการเมืองล้วนๆรวมกันตั้งรัฐบาล ไม่มี เพราะนั้นมันก็จะเป็นว่า พรรคที่รวมกันสามร้อยสิบกว่าเสียงนี้ ได้เสียงสวสนับสนุนแล้วก็ตั้งรัฐบาลไปหรือถ้าไม่ได้ ถ้าไม่ได้มันก็ต้อง ต้อง พยายามตั้งแล้วตั้งอีกอ่ะเช่นว่า มาโหวตกันอีกนัดวันมาโหวตกันอีกทีนี้ถ้า อีกฝ่ายหนึ่งเขาบอกว่าเขา จะเป็นละเขาจะตั้งละ มันก็มาโหวตแข่งกันแล้วก็ พรรคการเมืองส่วนที่เหลือใช่ไหมครับก็จะร้อยน่าจะร้อยแปดสิบกว่าใช่ไหมร้อยแปดสิบกว่า บวกกับสว มันก็เกินครึ่งหนึ่งของรัฐสภาก็ตั้งรัฐบาล เสียงข้างน้อยไปฝ่ายสามร้อยสิบกว่านี่ก็เป็นฝ่ายค้านเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเป็นเรื่องเท่มาก เป็นเรื่อง ที่ไม่เคยมีมาก่อน แต่ก็เป็นแบบนี้แล้วก็ให้เขาบริหารไป เพราะว่าต้องมีรัฐบาลถูกไหมเมื่อต้องมีรัฐบาลก็เอารัฐบาลแบบนี้ก็ได้ ก็ให้เป็นไปแล้วก็ เป็นแล้วถ้าเขาบอกว่าไม่ไหวเดี๋ยวโดนอภิปรายไม่ไว้วางใจเขาจะยุบสภาก็ยุบสภาก็เลือกตั้งแต่ถ้ารู้สึกว่ายุบสภาก็ไม่ดีเพราะเขาจะยิ่งแพ้กันใหญ่ ก็ ก็บริหารไป ฝ่ายนี้ก็อาจยังไม่อภิปรายไม่ไว้วางใจก็ได้ ให้บริหารไปพอครบหนึ่งปีสวหมดอำนาจ คราวนี้ก็ยังไงก็ได้แล้วนี่ก็เลือกคราวนี้เลือกเลือก ถ้ารัฐบาลเสียงข้างน้อยยังอยู่ก็คว่ำซะ ถ้าเขาจะหนีการคว่ำเขายุบสภา ก็เลือกตั้ง ถ้าไม่หนีก็โดนคว่ำคว่ำก็ สามร้อยสิบกว่าเสียงนี้ก็ตั้งรัฐบาลได้แน่นอนแล้วเพราะว่าไม่มีสว อันนี้คือผมพูดเนี่ยมัน มันเป็นการพูดแบบ คิดว่า สิ่งที่ควรจะเป็นคืออะไร แต่ที่จะเกิดจริงมันคงหลากหลายนะ แต่หลากหลายมา ผมคิดว่า ลองยกตัวอย่างแบบไหนมาเนี่ยผมก็คิดว่า มัน จะไม่เป็นประโยชน์ต่อต่อบ้านเมืองหรอก คือคือ เช่นว่า สามร้อยสิบกว่าคนนี้ตั้งไม่ได้แล้วก็ จับสามร้อยสิบกว่าคนแยกออกมาเป็นสองส่วนแล้วก็ไปรวมกับอีกฝั่งฝั่งหนึ่ง อันนี้มันมันจะไม่เป็นที่ยอมรับของประชาชน แก้ปัญหาบ้านเมืองไม่ได้แล้วมันจะเป็นการถอยหลังไปสู่ การ ช่วย ช่วยประทังชีวิตชะลอการตายของ ของพวกสืบทอดอำนาจเผด็จการ